ส่งงานนะครับผม วันนี้ก็ NPR 120 นะครับ ก็ ติดตั้งหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับสูตรสำหรับรถไม่มีเทอร์โบ 4 สูบนะครับ ตำแหน่งก็เหมือนเดิมนะครับ วัดจากเขาไอเสียมาชนหม้อพักนะครับ 140 เซนนะฮะ ข้างหลังก็หางสั้นนะครับ ไม่วนแป๊บนะครับ เดินหลบให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับติดตั้งปลายแฝด3 3นิ้วครึ่งงอปากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้ข้อเสียคือแป๊บ หน้าหม้อพักมันเล็กนะครับ นี่นะครับมัน2 นิ้วนะฮะ ข้ออ่อนก็2 นิ้วนะครับ แต่ว่ามาตรงนี้มันขยายใหญ่เป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับดูความแตกต่างนะครับ นี่ครับทำให้เสียงมันไม่ออกนะครับ เสียงออกไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาทำใหม่นะครับ อันนี้ก็เอาตามงบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ